วันนี้เชฟพาทำไข่เจียวแบบฟิวชั่นกันครับ กับเมนูไข่เจียวพริกแกงชะอมหมูสับครับ มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้เชฟใช้ไข่ไก่ 4 ฟองนะครับ แล้วก็เริ่มตีไข่ไก่ให้แตกให้หมดเลยครับ ตามต่อด้วยพริกแกงเผ็ดครับ ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำปลาครับ อีกหน่อยนึงครับผงปรุงรสครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยครับ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องจดกันอยู่ครับแล้วเราก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากันอีกทีนึงครับ คราวนี้ก็ใส่ชะอมเด็ดลงไปเลยครับ คนๆให้เข้ากันอีกทีเป็นครั้งสุดท้ายครับ เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยไข่ของเราเลยครับ ทอดให้ไข่เหลืองกรอบฟูตามที่ต้องการได้เลยครับ ด้านหนึ่งเซ็ตตัวดีแล้วเนี่ยเชฟก็จะกลับไข่อีกด้านหนึ่งนะครับ เอาให้เกรียมทั่วๆกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูไข่เจียวที่เอามากินกับข้าวสวยร้อนๆได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ มีรสชาติมีความหอมอย่างลงตัวเลยครับ ลองทำกินกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ